สล็อตยังฉลาดครับท่านผู้ชมครับ ไม่โฟกัสเรื่องความล้าหรือความกดดันของลูกทีมนะ นักข่าวเมื่อวานพยายามจะถามจี้เรื่องนี้นะครับบอกไอ้ลิเวอร์พูลเนี่ย กดดันหรือเปล่าเริ่มเครียดแล้วใช่ไหมนะครับเพราะว่าไอ้เกมล่าสุดกับวูฟเนี่ยหงออกอาการไม่ดีในครึ่งหลัง นะเห็นกันอยู่นะครับแต่สล็อตบอกไอ้เรื่องความกดดันเนี่ยคนอื่นคิดไปเองนะครับ นะคนอื่นคิดไปเอง ไม่ว่าเกมไหนที่นำห่างลูกเดียวเนี่ยไอ้ช่วงท้ายมันก็ต้องตั้งรับเยอะ นะครับมันต้องลุ้นเหนื่อยหน่อยเป็นธรรมดานะครับไม่ว่าเล่นในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยนะครับรูปเกมมันพาไป <laughs> สล็อตบอกรูปเกมมันพาไปนะครับลิเวอร์พูลไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไรหรอก ว่างี้นะ สล็อตบอกทุกนัดก่อนลงแข่งเนี่ยเขาจะเรียกนักเตะมาประชุมนะครับพยายามทำให้แน่ใจว่าทุกคนจะเล่นให้ดีที่สุดทบทวนแท็กติกทำความเข้าใจว่า นัดนี้จะเล่นยังไงนะครับนะลิเวอร์พูลอยู่กันแบบนี้ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เขาเรียกประชุมเพื่อมาคุยเรื่องความกดดัน อันนี้คือแบบ มันสมองล้วนๆนะครับ คือไม่ว่าจะกดหรือไม่กดไม่ว่าจะเครียดหรือไม่เครียดเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงมัน นะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปโฟกัสมัน ไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่นะครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติไปนะ เป็นจิตวิทยาของอาร์เนอ สล็อตนะครับท่านผู้ชมครับ